ที่จริงเวลาอยู่ด้วยกันใครยอมใครมากกว่ากันหรือว่า
ผมยอมอยู่แล้วครับผมยอม
ไม่ยอมบ้างไหม
อะไรที่ยอมไม่ได้
มีบ้างครับมีบ้าง
อาทิเช่น
เกิดอะไรขึ้น
จบไม่สวยครับผม
ผมก็เห็นคุณตีกันอย่างเงี้ยประจำเอาจริงๆชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นเหรอ
อย่างนี้แหละ รักกันนะรักกันแต่ว่ามีเห็นไม่ตรงกันบ้าง
เรามักจะเห็นได้ยินแต่โปรเจกต์พีชนะมีกิ้นชนะบ้างนะ
โอ้เขาชนะทุกรอบอะพี่ในงานต่างๆหนูยอมเขาหมดนะ
ไม่จริงเพราะเมื่อเช้านี้นักข่าวรุมกำลังถ่ายรูปอยู่แล้วคุณหันไปถามยิ้มไหมพีพีบอกยิ้มคุณถึงยิ้ม
ใช่เขาจะอยู่ฝั่งไหนผมก็ถามเขาพีจะอยู่ฝั่งซ้ายผมก็ให้พีอยู่ฝั่งซ้ายผมอยู่ฝั่งขวาให้ก็ได้ขอนี่ก่อนขอนี่หลังนะผมได้หมดล่าสุดนะ
ด้านหลังไอ้ด้านหน้าไง
ถ่ายรูปคู่ด้วยนะเขาไล่ผมไปเปลี่ยนเกงผมไม่ไปเปลี่ยนให้เขาเลย
เขาไล่ยังไง
เธอจะได้ถ่ายรูปเต็มตัว กางเกงเธอมันมันไม่เข้ากับกางเกงฉันอะ
ถ้าไม่แคร์ก็บอกว่าก็ใส่อันเดิมสิ
แสดงว่าแคร์
แคร์แคร์แคร์เธอพูดอะไรก็ถูกหมดยอม ยอมทุกวัน